ถึงจะเป็นเรื่องกาลครั้งหนึ่งแต่ยังคงคิดถึง คิดถึงอยู่ซ้ำๆ เจ็บดีใช่ไหมใจหนอใจทำไมไม่จำเธอจากไปแล้ว เธอจากไปไกล จำทำไมว่าเคยได้กอดจำทำไมว่าเคยได้ใกล้ได้ทำอะไรอะไร
เก๊กเก๊ก
ก็แค่เคยเคย ก็เท่านั้น เมื่อรักกลายเป็นสารพิษตกค้างที่ในหัวใจไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทำไมฉันไม่ลืมมัน คิดถึงเธอเมื่อไรก็เหมือนใกล้ตายเมื่อนั้น แต่ก็ยังคิดถึงทุกวันฉันมันก็งง งมงาย ลมไม่พัดหัว เปลี่ยนผันฉันมันก็เข้าใจ เธอก็คงมีใครดำจังวะ ไม่มีวันอันนี้คือเอ่อยังไม่นิทัศน์นะ คือวันเอ่อ วันฝนตกแล้ววันที่เน็ต <laughs> วันที่เน็ตล่มนะครับ เราก็ นั่งกันชิวๆนะครับอันนี้
คือแบบพากันป่วงคือแบบพากันป่วงมาก
ปีศาจ ปีศาจนะครับ ลูกค้าไม่ขึ้นซักคนพวกกูนั่งร้องเพลงเนี่ยเอาถ่ายต่อน้องเลย เคยเคย ก็เท่านั้น เมื่อรักกลายเป็นสารพิษตกค้างที่ในหัวใจไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทำไมฉันไม่ลืมมันคิดถึงเธอเมื่อไร ก็เหมือนใกล้ตายเมื่อนั้น ลูกคอช่วยลูกคอช่วย แต่ก็ยังคิดถึงทุกวัน ฉันมันทั้งโง่ งมงาย พอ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 อายชาวบ้าน